แม่เอ้ย แม่ เอิ้นคักเอิ้นแน่ เอิ้นใหม่ก็ดู แต่มันเขามันไผ เอา โอ้ย จะว่าเขาอยู่ในโทรทัศน์พุ้นเนาะ เอา เอิ้นเอา เอิ้นเอา เอิ้น เอิ้นเอา เอิ้นเอา ป้าป้า แม่ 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 พะนะ เขาบอกอยู่ในโทรทัศน์พุ้นแม่ โอ้ ทำเป็นเนาะ โอ้ย ดารานักแสดงไง แม่ แม่ โอ้ย เบิ่ง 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 หาเอิ้นเขาคัน หาเอิ้นเขาเบิ่ง แม่ โอ้ พะนะ เอิ้นเอา
เขาเอิ้นเป็นแม่ก็ได้
ลูกข่อยเบิ่ง ผู้เฒ่าเบิ่งกันนี่ เอา เอิ้นเอาไหม เอิ้นแฮงๆ โอ้ย แม่ แม่ เฮ้ย โอ้
แม่ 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 แม่
ตาหน่ายเนาะ เมื่อยยาย จะได้เอิ้นคัก เอิ้นแม่ เอิ้นแม่เนี่ย
เอิ้นแม่ เอิ้นคัก เอิ้นแม่แท้
แต่ว่าเขาเป็นแม่เจ้าของซะเหอะ เออ แม่ โอ้ เออ แม่ แม่เดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ย เออ แม่ก็แม่คัน
เออ แม่ล่ะแม่ อีแม่ลำ
โอ้ย แม่เอ้ย แม่ไปหาเงินนี่แม่ แม่ไปหาเงินอยู่สุพรรณนี่แม่มาหาอีหล่าเด้อแม่เอ้ย แม่
แม่
โอ้ย โอ้ย ไห้อีหลีแม่ ไห้นำแม่ แม่ โอ้ย นี่น้ำหูน้ำตาพร้อม แม่ก็เว้ากันอยู่หั่นล่ะ ว่ามาหาอีหล่านี่
แม่ก็รู้จักว่าลูกเนาะ เออ เขาสิมา
เขาสิมาอยู่ แม่สิมาหาอีหล่าอยู่
ไปหมดทุกคนบ่
ไปพ้อกันอยู่กรุงเทพฯ พ่อสิบินไปหาแม่อยู่ รู้เรื่องแล้วคน โอ้
จักพ่อจักแม่
จักพ่อจักแม่ โอ้ย มานอนนำยายไห้หาแม่ พี่น้องเอ้ย
เว้าเขาฟัง
เว้าแน่เด้อ แม่เอ้ย แม่ แม่เอ้ย เขานี่เขาสิเว้านำเราบ่นะ เขาไลฟ์สดอยู่พุ้นแหม พุ้นแหม เห็นแล้วว่าฮ้องขึ้นกากกาก แม่ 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 โอ้ย ลูกสาวแม่แม่ โอ้ย สิงตาน้อยเบิ่งเขา โอ้ ดารานักแสดงอีหลี โอ้ย แสดงหนังอะไรดิแม่พุ้น วะ อ่ะ เอาบายบายแม่ซะกัน อ่ะ อ่ะ บายบายแม่ซะแม่ แม่บายบายแม่ บายบายแม่ โอ้ย
อีหล่า